สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาดูเครื่องยิงสีข้าวโรงสีสิริเจริญฟาร์มนะคะ ก็วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาดูงานล้วนๆเลย เพราะว่าช่วงนี้มีงานเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นคือการสีข้าวสารนั่นเอง การสีข้าวสารเนี่ยเราก็จะต้องคัดพวกกรวดพวกหินออกใช่ไหม ถ้าเป็นเครื่องสีปกติที่เรามีการคัดแบบนั้นมันอาจจะไม่ได้คุณภาพในการสีสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ก็เลยขอมาดูงานเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นตัวอย่างค่ะสำหรับที่นี่นะคะเขาทำเองสร้างเองเป็นงานแฮนด์เมดเลยนะคะ ผลิตเครื่องคัดขึ้นมาเองแล้วรับจ้างสีไปในตัวค่ะ รับจ้างสีจากกลุ่มชาวนาเกษตรกรทั่วไปทั้งพื้นที่ใกล้และไกล ตอนนี้ทางโรงสีนะคะ ก็จะมีเครื่องคัดกรวดนะคะ เครื่องยิงสี เครื่องแยกขนาด ทั้ง3เครื่องเนี่ยจะมีขั้นตอนเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ที่เราไปดูเนี่ยว่าเราเนี่ยอยากจะได้เอาไปติดตั้งที่โกดังของเราบ้างนะคะ เครื่องยิงสีที่เราไปดูเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อคัดเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ เพื่อให้ได้เมล็ดข้าวที่สวยงามนะคะ แล้วก็เมล็ดขาวใสแล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะ ที่โรงสีสิริเจริญฟาร์มนะคะเขาก็มีลูกค้าประจำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่เลย ส่วนราคาค่าบริการเบื้องต้นก็จะมีสีอย่างเดียวเนี่ยกิโลละ3บาท ส่วนสีแล้วก็คัดขนาดบวกยิงสีเนี่ยกิโลละ5บาทค่ะทุกคน แล้วเขาก็แนะนำอีกนะคะ ถ้าไม่อยากซื้อเครื่องไปเนี่ยก็สามารถที่จะลากเข้ามาเพื่อที่จะมาสีที่นี่ได้เลยนะคะ ตอนแรกที่คุยกันเนี่ย ทางป๋าเนี่ยบอกว่าอยากจะมาซื้อแล้วก็ยกเอาไปวางตั้งไว้ที่บ้านนะคะ แต่สรุปแล้วเนี่ยอาจจะสู้ราคาไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเครื่องนึงเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ก็เลยอาจจะตัดสินใจลากเข้ามาเพื่อให้สีให้ไหม อันนี้ก็ต้องรอสรุปกันอีกทีนะคะ เครื่องยิงสีเนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าที่พี่เขาทำเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นปีนะคะ กว่าจะได้เครื่องหนึ่งทำขึ้นมาเพื่อขายเนี่ย อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็บอกว่าวิธีการทำเนี่ยมันจะต้องทำไปแล้วมันก็ต้องซ่อมไป เหมือนตัวนี้มันเป็นเครื่องตัวทดลองของเขาด้วยอะค่ะทุกคน ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเครื่องที่เราสามารถที่จะยกไปตั้งได้ ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานนะคะ อันนี้ก็คือมาเพื่อมาเรียนรู้นะคะ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันเฉยๆนะคะทุกคน แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้รับความรู้จากการสีข้าวนะคะของทางโรงสีสิริเจริญฟาร์มไปเยอะมากๆเลย ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปส่งท้ายวันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ภูเขานะคะ รวมถึงวิถีชีวิตของคนคลองลานด้วยค่ะ อันนี้เอามาฝากกันเพราะว่าภาพบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย